ตู้เนี่ยเป็นคนเชิญทั้งผมจะดูแลภาพรวมดูแลการ operation ดูแลภาค entertainment ให้นะครับ
พี่ข้าวเหนียวนะครับพี่ข้าวเหนียว ให้ชัด
ซึ่งกลางวันมันก็จะมีตรงนี้อยากได้องค์การเภสัชทางองค์การเภสัชทางองค์การแผนพื้นบ้าน
นะครับเป็นตัวแทนของ เป็นตัวแทนของบุรีรัมย์นะครับที่มาสนับสนุนลุงตู้นะครับเรื่องกัญชานะฮะ
นึก ท่านมีใบอนุญาตในการทำเรื่องกัญชาต้นกัญชาอยู่ก็ให้ท่านเอาต้นกัญชา
ให้กับพรรคภูมิใจไทยเรานะครับ
มาโชว์ ว่า
นะฮะซึ่งเรามีโปรเจกต์ที่จะเป็นของบุรีรัมย์โมเดลนะฮะ
ใช่ครับผม คนที่มี ทางรามคำแหงก็อาจจะถามทางรามคำแหงว่าทางรามคำแหง
ต้นแบบนะครับ การใช้กัญชาให้
มีส่วนร่วมมีการวิจัยเรื่องกัญชาอะไรก็มาออกบูธ
เข้าถึงกับ เกษตรกรนะฮะเนี่ยฮะ
รามคำแหงก็แจ้งเราว่าทางรามคำแหงเนี่ย
พี่
ต้องการพื้นที่เท่าไหร่ 3x3 เล็กไปไหม
ข้าวเหนียวเรา
3x6 5x5 10x10 หรือเท่าไหร่คือพื้นที่เราไม่ต้องห่วงเพราะพื้นที่เราเนี่ย
กำลังคุยเรื่องการเมืองเลยนะฮะ
คือเรามีพื้นที่เกือบ
เรื่องกัญชาใช่
4,000 ไร่อยู่แล้ว ในสนามนั้นซึ่งมันรองรับคนได้ประมาณเราอยากให้เป็นการที่ ทุกคนได้นำเสนอในสิ่งที่ตัวเองมี how to อยู่ให้สังคมได้รับรู้ว่ากัญชามันไม่ใช่สิ่งเสพติดที่แบบ มอมเมาอย่างเดียวมันคือการรักษาทางการแพทย์ในช่วงกลางวันส่วนกลางคืนก็จะเป็นภาค entertainment กับศิลปินต่างๆที่มาร่วมกับเราอารมณ์ประมาณเหมือนเราทำ Woodstock ทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำ 3-4 เวทีไปอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละโซนในแต่อะไรซึ่งมันก็จะแชร์กันไปทั้งเรื่องของทั้งภาค entertainment แล้วก็ภาคที่เป็นวิชาการก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าทางรามคำแหงถ้าอย่างทางพี่บอกว่าอยากได้ แบบอะไรที่มันเป็นรูปเล่นตอนเนี้ยผมให้ทางผู้จัดเนี่ยทางจังหวัดเนี่ยออกจดหมายเชิญให้ได้
โอเค เดี๋ยวเอาไปลง YouTube ฮะ
โอเคครับ
นี่นะฮะ เป็นการถวายปัจจัยนะฮะ พร้อมน้ำมันนะฮะ <laughs> น้ำมันกัญชาก็เป็นการถวายปัจจัย เนาะน้ำมันกัญชานะฮะ ลุงตู้ของเรานะครับ
<laughs>
<laughs>
ตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทากินานิตาสาวานาลพันตาเจปทากิเตสาเพโพธาปาราปตาปัจเจกานันจะยังวรังอรหันตา เตเชนะราคังพันธามิสัพพโส
ด้วยกันก็ได้นะ เจ๋งแต่ของเธอแรงมากเลยอ่ะ โหวันก่อนพี่ลองไปนะโคตรแรงเลยมีที่เบาๆไหมอ่ะ
ไม่มีหรอก <laughs> ของผมมันเลยโดสแล้วไง
นะโอ้วันนั้นพี่มาอาเจียนที่นี่เลยนะธรรมดาพี่ไม่เคยเป็น
<laughs>
แบบ เออ แรงมาก
นะฮะบรรยากาศภายนอกนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับ ในช่วงบ่ายเราจะเปิดการสัมมนาแล้วนะครับ เปิดการ ช่วงเช้านะครับวิจัยไปแล้วสวัสดีครับอาจารย์ นะครับอาจารย์การของเรานะครับ ผู้สกัดน้ำมัน นะครับ ที่สอนให้กับผู้ป่วยนะฮะได้หายดีเป็น ร้อยเป็นพันคนเลยนะครับ เป็นพันคนเลยแล้วกันเป็นหมื่นคนเลยแล้วกันจะบอกว่าพรรคเขียวนะครับได้ทำเพื่อผู้ป่วยนะครับ สวัสดีค่ะ พี่เบียร์ใช่ไหม เบียร์ อ๋อค่ะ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  ใช่ใช่มาเอาน้ำมันด้วยใช่ไหม หรือมาสกัดอย่างเดียวมาดูอย่างเดียว โอเคโอเคได้
เขามี add ไลน์กันผม
ไม่แสบคอ
โอเคนะครับการทำ Thai stick นะครับวันนี้เราจะมาจับเวลาในการทำ
เนี่ยเขาผมก็ไม่รู้เลย
Thai stick แบบขั้นเทพนะครับ3
เหมือนนี่
2 1โอเค
อืม
นี่นะครับ เราก็ใส่ก้นกรองลงไปเรียบร้อยนะฮะ
ใช่ไหมไม่แสบคอ
แล้วหลังจากนั้นเราก็เอา
ธรรมดาก๊อฟดูดไม่ได้เลยเลย
กัญชาเรานะครับใส่ลงไป แล้วดึงให้ตึง นะฮะ
อันนี้ที่นู่นใช่ไหม
นี่ ทำมืออย่างนี้นะครับนี่ดีดอย่างนี้
แล้วก็แสดงว่าดินดีหอม
ปลืบปลืบ
ดินดีมาก
นะฮะนี่รูดขึ้นมา
อืม
ที่โคนนะฮะ
ขอเลียก่อน
บอกพวกนี้ มันไม่ใช่ดินอย่างเดียวมันต้องอุณหภูมิด้วย
และต้องป้ายน้ำลายนิดนึงนะฮะต้องป้ายน้ำลายนิดนึง
อากาศด้วยครับผม ที่ดินดีเอาอุณหภูมิไม่ได้ก็ไม่ขึ้น
นี่เมื่อเราป้ายน้ำลายเสร็จเคาะๆนะฮะ โอเค
มาเป่าแอลกอฮอล์พี่แอม
ตึงปุ๊บ เรียบร้อย
จะไปเป่าแอลกอฮอล์ปะ
นะฮะนี่คือ Thai stick ของแท้นะครับนี่แบบครึ่งลำนะฮะ
อ๋อเหรอ
ไหนว่า
ครับผมได้ไหมครับใช่ไหมครับ
นี่ ได้ใช้ได้ครับแป๊บเดียวโอ้โหเป็นไงฮะ1
ได้นะครับผม
เฮ้ยมันไม่
นาที
เรียบร้อย
ปล่อยมาด้วยเว้ย
คลิปนี้แถมนะฮะ
เฮ้ย
อันนั้น
ครอบครัว
มีเมียหนึ่งคน
อืม
นะครับมีลูกหนึ่งคนลูกอายุ1 ขวบ 3 เดือนไม่ติดเชื้อนะครับ
ไม่ติดเชื้อ
ไม่ติดเชื้อครับทั้งลูกทั้งเมียนะครับ เพราะอะไรไม่รู้ไม่มีใครวิจัยแต่ผมวิจัยด้วยตนเองเพราะว่าผมให้เมียผมสูบกัญชา ทุกวันวันละมวน นะครับ แค่นี้ก็เป็นภูมิต้านทานที่ว่าเขาจะไม่ได้รับเชื้อจากผมแล้ว อันนี้ไม่รู้ใครวิจัยหรือเปล่าแต่ผมวิจัยด้วยตนเองและก็เป็นอย่างที่ก็มันไม่ติดอ่ะคุณจะมาเจาะเลือดเมียผมตรวจดูก็ได้แล้วมาเจาะผมตอนนี้ก็ได้เผลอๆคุณไม่เจอก็ได้
อ่ะทีมงานเอาเครื่องเจาะมาเลยอ่ะมาเอามาเลยมา
เจาะ เอาสว่านมาเลยนะครับเอาเข็มนั่นนะครับเครื่องตอกมาเลยนะครับ
อ่ะ เรียกว่าเป็นอัศจรรย์นะ
ครับอาจารย์ก็ก่อนคลอดก่อนอะไรก็คือเขาต้องตรวจกันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของหมอถูกปะล่ะแต่หมออาจจะบอกว่าแม่แข็งแรงพ่อไม่ต้องตรวจก็ได้เพราะมันทุกอย่างมันปกติอ่ะแล้วแม่ก็ใช้กัญชาทุกวัน
ไม่ถามจริงก่อนคลอดทำใจมาบ้างไหม
ทำลุ้นทุกครั้งที่เมียตรวจลุ้นทุกครั้งที่คลอดลุ้นโคตรลุ้นแบบชีวิตกูไม่เคยลุ้นเหมือนที่แล้วผ่านมาเหมือนถูกหวยอ่ะกูไม่เอาอะไรแล้วขอทุกวันเนี่ยรอดชีวิตมาตรงเนี้ยขอปฏิบัติให้ไอ้ผู้ป่วยเนี่ยมึงเข้าถึงกูนะมาทำยากันตรงนี้นะให้ถึงตรงนี้นะมันเป็นโอกาสกูอาจจะถูกติดคุกกูก็ยอม ยอมตรงนี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยให้เข้าถึงยาเพราะอะไรผมดีขึ้นมันเป็นตัวอย่างของผมในสายทางไวรัส ผมไม่ได้พูดถึงเซลล์มะเร็งคนละเรื่องกับคุณลุงตู้นะฮะผมยอมติดคุกคนเดียวลุงตู้ไม่เกี่ยวคนละเรื่องคนละสายกัน
อืม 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 สาย HIV เลย
สาย HIV ครับสนับสนุนตรงนี้แต่พวกมะเร็งอยากเข้ามารู้ก็เข้ามาเปิดรับโอเพนนะฮะเข้ามาตรงนี้
สายแรง อืม
แล้วคุณรู้ได้ไงว่า
เลยผมสอน
ไอ้มันยับยั้ง เซลล์ HIV ได้
ผมหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต อย่างหนึ่งก็คือผมเป็นไอทีจบม.4 มาก็คือเรียนด้านไอ้นี่นะฮะศิลป์คำนวณก็คือคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์นี่แหละแล้วพอรู้ประกอบคอมเป็นก็เลย เก่งเล่นเกมเอามาเหอะเกมหนัง entertainment เพลงดนตรีทุกอย่างเล่นได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องมามองคอร์ดด้วย หยิบกีตาร์ใส่ให้ผมเลยผมก็เล่นอย่างนี้มาก่อนอยู่แล้วด้วยครับนั่นแหละ ก็เลยเนี่ยได้หันมาใช้ ดีขึ้นดีขึ้น
เป็นเรื่องก็เป็นเคสที่ขนลุกเหมือนกัน
ครับผม
อ่ะอีกคำถามก็
ถามมาอีกก็ได้
ถามสุดท้ายตอนนี้พี่เจ๋งทำโครงการอะไรล่าสุดณบัดนาวตอนนี้
โครงการผลักดันให้กัญชานะครับเสรีนะครับในประเทศไทยนะครับให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงกัญชานะครับแต่แล้วก็ให้เกษตรกรนะครับได้ปลูกกันนะครับนะฮะให้เกษตรกรได้มีรายได้ปลูกทดแทนข้าวอ้อยข้าวโพดเนี่ยแหละครับแต่อันนี้มันอาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่ผมไม่อยากจะพูดหรอกครับคุณต้องเข้ามาลึกๆนะครับเรื่องกัญชาเนี่ยครับอย่างที่ผมเสพมา20 ปีเพราะว่าผมเข้าลึกแล้วศึกษาลึกนะฮะมันทำให้ผมมีความคิดว่าทำไมกัญชาถึงต้องไปผูกกับกฎหมายทำไมกัญชาเนี่ยผมถึงแอบสูบนะฮะดังนั้นผมไม่ต้องออกมาผลักดันก็ได้นะเนี่ยจริงๆเนี่ย ผมแอบไปต่อไปก็ได้แต่คราวนี้เนี่ยมันถึงเวลาไงสวรรค์เขาอาจจะรู้ก็ได้ไอ้นี่แหละมันเป็นคนยุติธรรม นะฮะว่ามันควรจะออกมาเผยแพร่แล้วออกมาชักชวนให้คนเนี่ย เข้ามาใช้กัญชากันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยโปรเจกต์ของผมเนี่ยทุกคนนะครับเพื่อนทุกคนนะครับที่เป็นที่ป่วยนะเข้ามาหาผมมาเรียนรู้การใช้กัญชานะครับเพื่อเอาไปรักษาตัวเองนะครับนี่แหละครับคือโปรเจกต์ที่ทำให้ ผู้ป่วยอายุยืนยาวขึ้นนะครับเท่านั้นเอ้งอายุ
เย
คนเราอายุมีค่าที่สุดนะครับ มีค่าที่สุดเลยมัน เทียบเป็นมูลค่าไม่ได้
สุดยอดชีวิตเขานี่แค่เรียกน้ำจิ้มน้ำย่อยนะวันนี้ขอบคุณคุณเก่งมาก
นะครับผมครับ